คือดวงเมตตาสุดๆตามตามพื้นดวงเลยแต่ตกเลขแปดยังไงก็เงินทําอะไรยังไงก็เงินเงินเงินไม่ต้องถามว่าจะเอาเท่าไหร่เพราะมันก็ท่านบอกว่าก็ดวเองเลขแปดดวาเองท่านพูดอย่างเงี้ยก็มันเงินน่ะจะให้พูดยังไงเนี่ยท่านพูดอย่างเงี้ยคือก็มันเลขแปดอะคนเมตตาด้วยอะแล้วท่านก็พูดอย่างนี้เนาะคนเล็กเนี่ยเมตตา ใจอ่อนชอบช่วยเหลืออยากเห็นคนสําเร็จใจเป็นเราขึ้นต้นเลขแรกใจมันเป็นประธานอยู่แล้วแล้วมาบวกกับปิดด้วยเลขแปดคือเลขเงินเอาอีสองอันเนี่ยมารวมกันนะ่ะคิดเอาเองว่าจะได้ไหมคิดเอาเองเนี่ยจะได้ไหมทุกคนมันมันแบบว่าคิดเอาเองว่ามันจะยังไงแต่ด้วยความที่มีสิ่งหนึ่งที่ครูขนลุกหนักมากด้วยฐานดวงของครูเลยฐานใหญ่ค่ะฐานรวมฐานใหญ่อะ ไม่น่าเชื่อเนาะครูก็เพิ่งรู้ครูตกสิบสิบสิบเพิ่งรู้เหมือนกันยีแปดรวมกันเป็นสิบครูเกิดเดือน 10, <ม>อสอิบพสหนึ่งเก้ารวมกันเป็นสิบเวลาศาสตร์ดูดวงของโหราศาสาตร์เขาดูตามศาสตร์นี้สิบสิบสิบคือป่วยยังไงก็ฐานดวงคือป่วยแน่ๆทุกคนคะแต่เราอะ แต่ไม่ใช่หมายถึงโอ้ยป่วยแล้วจะตัเห็นไหมคุณดูครูดิแปดปีไม่หาหมอเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราปฏิบัติประพฤติปฏิบัติด,ดีท่านบอกครูว่าไม่ต้องกลัวเลยถึงฐานดวงจะป่วยแต่เราอะไม่ได้ยอมรับมันไงว่าฉันจะป่วยป่วยป่วยแต่เรากลับปฏิบัติด,ดีเรากลับสวดมนต์ทำสมาธิไหว้พระไปทำแต่สิ่งดีไปสร้างแต่สิ่งดี กลายเป็นฐานฐานของครัวสิบสิบสิบ,สบ,สบอะท,ทุกคนจะบอกว่าดีแล้วที่เป็นแบบนี้เราจะได้ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นใช่แล้วเรารอะเห็นไหมความป่วยเราสร้างธุรกิจทุกคนดูนะเพราะฐานลวงครูคือสองกับแปดสองกับแปดคือความเมตตาความใจดีความการุณาความช่วยเหลือเกื้อกูลคนเลขแปดคือเงินอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้วเลขสิบเลขสิบคือความป่วยเพราะฉะนั้นก็คือฐานลวงคือเอาความป่วยเนี่ยมาเมตตาคนที่ป่วยด้วยกัน แล้วก็สร้างเงินโอ้ยทุกคนไม่รู้คนมันจะตั้งไปเบอร์ไหนแล้วท่านบอกคํหนึ่งไม่ต้องแข่งกับใครเลยดวงเนี้ยมันทําให้ครูอยากแบ่งปันเรื่องนี้ไม่ต้องแข่งกับใครเลยไม่จําเป็นคนแบบนี้ไม่ต้องมีคู่แข่งคนแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใครเหนื่อยเลยดวงมาเองทุกอย่างมนหนุนดวงเองไม่ต้องไปกังวลว่าอะไรยังไงแล้วพี่นเนาะเพราะมันเป็นดวง แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่มีวันได้อยู่แล้วค่ะสมว่าตนนี้เราเห็นใครรวยแล้วเราจะไปรวยแบบเขาเฮ้ยเขาสร้างแบรนด์รวยฉันจะต้องไปสร้างแบรนด์รวยแบบเขาเขาไม่มีบุญบารมีหรือเขาไม่มีสิ่งที่เขาถูกสร้างมายังไงเขาก็ไปไม่ได้ทุกอย่างอะแต่บางคนเฮ้ยเห็นคนนี้ทําแบรนด์กูอยากทําแบรนด์บ้างก็รวยออก่บคนที่เคยเป็นต้นแบบให้ก็มีเพราะบุญบารมีและดวงฐานต่างกันค่ะบางคนท่านบอก แข่งอะไรแข่งใช่บางคนบางคนอยากไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์เลยแต่เดวนผัดดันโูนอะไรจนเป็นเจ้าของแบรนด์เหมือนก็มีและบางคนเป็นเป็นลูกจ้างเป็นแค่คนขายรวยกว่าเจ้าของแบรนด์ก็มีเพราะท่านบอกว่ายังไงคุณก็ฝืนดวงไม่ได้หรอกแล้วอย่างครูอ่ะครูก็บอกท่านว่าหนูไม่เคยแข่งกับใครเลยค่ะแล้วหนูเป็นคนมีความสุขครูพูดตรงอะค่ะครูบอกค่ะหนูว่าไม่แข่งกับใครแต่การที่หนูไปดูเขาหนูแค่เอามาพัฒนาตัวเองค่ะ ว่าหนูสามารถเติมตัวเองด้านไหน<ม>เติมให้ทีมงานด้านไหนแล้วหนูมีความสุขหนูไม่เคยแข่งค่ะหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะรวย,ยแข่งกับเขาหนูจะไปทําแบรนด์แข่งกับเขาเขาทำสินค้าตัวนี้หนูจะไปทำแข่งกับเขาหนูไม่เคยมีแรงจานจิตหนูอ่ะข้างในเล่าให้ฟังตรงๆเพราะท่านจาับจิตเราได้อยู่แล้วท่านปฏิบัตินะท่านสายปฏิบัติจ๋าเลยอะค่ะท่านก็บอกว่าไม่ต้องบอกก็รู้ ครูมี acting ของความสุขออกตลอดเวที่คุยแล้วครูจะทําแบบนี้อาจารย์หนูไม่รู้ตัวอาจารย์แต่หนูมีความสุขมากอบะทุกวันนี้ที่หนูเนี่ยอยากรวยอยากมีเป็นอย่างเนี้ยหนูพูดกับอาจารย์ตรงนะหนูอยากเห็นทีมงานหนูประสบความสําเร็จหนูอยากรวยเพื่อทีมงานหนูค่ะหนูอยากมั่งคั่งมั่งมีเพราะเขาจะได้เดินตามแบบแบบมันออกจากข้างในอะทุกคนแล้วท่านบอกรับลูกครูได้หมดเลยทีนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ยดวงแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะคะ คือเหมือนคล้ายๆแหละเดี๋ยวบริวารเดี๋ยวผู้คนมาเกื้อหนุเนเองไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องอะไรเลยทําเท่าที่มีความสุขก็พอนี่คือสิ่งที่แบบว่าทุกคนมันชโลมใจเราอะค่ะ